ข้อที่สิบเก้านะครับหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์คิดค้นหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ ข้อความนี้กล่าวถึงอะไรกอไก่ อนุสิทธิบัตรขอไข่ ลิขสิทธิ์คอควายเครื่องหมายการค้างองูสิทธิบัตร หนังสือที่รัฐออกให้นะครับเพื่อคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์คิดค้น หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่ง ทุกช้อยกอไก่ขอไข่ คอควายงองูนะครับจะเป็นเรื่องของ ลิขสิทธิ์ในด้านต่างๆนะครับแต่ว่า หนังสือที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์นี้นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ เราจะไปจดเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับ อ่า ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ อ่าสิทธิบัตรนะครับ ให้คำนิยามว่าหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือ การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะตามที่กฎหมายกำหนด หรือกล่าวอีกใน หนึ่งได้ว่าเป็น สิทธิบัตรนะครับ นี่คือเรื่องของ สิทธิบัตรที่คุ้มครองนะครับจดลิขสิทธิ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอนุสิทธิบัตรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนเครื่องหมายการค้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำนิยามที่ให้ มาตรงตัวกับคำว่า คุ้มครองสิ่งประดิษฐ์คิดค้นหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ ที่ถูกต้องที่สุดก็คือสิทธิบัตรนะครับ ตอบข้ององูนะครับเรื่องของสิทธิบัตรเราต้องไปจดสิทธิบัตรนะครับ